สวัสดีค่ะ สวัสดีเจ้าหญิงแล้วก็เจ้าชายทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Princess of Love นะคะ ทุกๆคนต้องขอขอบคุณทุกๆคนมากๆเลยนะคะสำหรับการกดติดตามนะคะ กดไลค์ กดกระดิ่ง แล้วก็คอมเมนต์ที่น่ารักมากๆ การทำทำแซมนะคะ ที่มาแชร์คอมเมนต์เรื่องราวความรู้สึกนะคะ ความรักของทุกๆคนให้ได้รับทราบกันนะคะ เป็นเกียรติมากๆจริงๆจากใจ อยากให้ยิบไพ่ยิปซีเป็นพลังนะคะ แล้วก็ฟังแล้วรู้สึกมีความสุขนะคะ มีกำลังใจที่เราจะเสริมสร้างนะคะ พลังงานให้กับตัวเองสู้ต่อไปในทุกๆวินาทีในทุกๆวันด้วยนะคะ แล้วก็อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลยนะคะ รักแท้รักที่ดีนะคะ รอเราอยู่ในอนาคตนะคะ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมามันไม่สามารถที่จะไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ได้นะคะ บอกเสมอว่าเราต้องรักตัวเองเคารพตัวเองแล้วก็ให้เกียรติตัวเองมากๆนะคะ แล้วก็ move on ให้เร็วที่สุด เพราะว่ารักแท้ที่เป็นคู่แท้ของคุณนะคะ รอคุณอยู่ในอนาคตนะคะ และก็ topic ของเรานะคะ อีกหนึ่ง topic เราจะมาดูซิว่า ความปรารถนาในใจนะคะของเขานะคะกับคุณ ความปรารถนาในใจของเขานะคะ กับคุณเป็นยังไงบ้างนะคะ สามภาพ Oracle นะคะสับแล้วก็สุ่มวางให้เรียบร้อยนะคะ โฟกัสที่ภาพนะคะ รูปภาพใดที่ดึงดูดความรู้สึกนะคะ ภาพที่สองนะคะ แล้วก็ภาพที่สามนะคะ สับไพ่สุ่มวางให้เรียบร้อย เปิดหน้าไพ่ออกมานะคะ เป็นรูปภาพที่ให้เลือกนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวทำสมาธินะคะ เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อน ใครเลือกได้แล้วเดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยนะคะสวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ วันนี้เราจะใช้ไพ่นะคะ Galaxy นะคะ ในการทำนายนะคะ เรามาดูซิว่า ความปรารถนาในใจของเขากับคุณคืออะไรนะคะ มีอะไรบ้างขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตนะคะ สื่อถึงคนกองที่หนึ่งค่ะ ความปรารถนาในใจของเขาที่มีต่อคนกองที่หนึ่ง แปดดาบนะคะ แปดดาบ ความรู้สึกของการโดนกักขังนะคะ อะไรที่มันติดอยู่นะคะ ความปรารถนาในใจเขาที่มีต่อคุณ ไหนมาดูซิคืออะไรอีกนะ ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ สี่ถ้วย สี่ถ้วย ความไม่ได้ดั่งใจ เอ่อ มีความรู้สึกว่าเขาเหมือนกับติดปัญหานะคะ ติดเรื่องของอุปสรรคหรือว่าอะไรบางสิ่งบางอย่างรอบตัวนะคะ หรือว่าการคิดอะไรไม่ออกนะคะ ที่จะ ที่จะ ที่จะแก้ปัญหาหรือว่าที่จะเดินหน้าต่อไปนะคะ ยังคงมืดแปดด้าน <laughs> นะคะ สี่ถ้วยเป็นอะไรของความรู้สึกของการไม่ได้ดั่งใจ ไม่พอใจ เบื่อหน่ายนะคะ รู้สึกเซ็ง รู้สึกไม่โอเคนะคะ ความปรารถนาในใจของเขาที่มีต่อคุณ เหมือนกับงอนๆ <laughs> สี่ถ้วยสำรับนี้นะคะ เหมือนกับเขางอนๆอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ เด็กถือเหรียญเป็นการถือโอกาสไว้ การเฝ้ารอคอยโอกาสนะคะ ที่จะมาถึง เพราะว่าถือไว้ละ มีความตั้งใจไว้ละที่จะทำอะไรนะคะ แต่รอคอยโอกาสอยู่นะคะ กับสิ่งสิ่งนั้นที่จะทำนะคะ เด็กถือเหรียญความปรารถนาในใจของเขากับคุณคืออะไรคะอืม สิบเหรียญ เข้าใจแล้วนะคะว่า คือเขาอยากที่จะอยู่กับคุณ อยู่ที่อยากที่จะเคียงข้างกับคุณ มีความมั่นคงมั่งคั่งกับคุณนะคะ คือแต่งงานกันอยู่ด้วยกันมีลูกมีหลานนะคะ มีเหลนอะไรประมาณนี้เลยนะคะ เพราะว่าเขาอยากจะทำสิ่งนี้นะคะ เขาอยากที่จะได้มาอยู่ใกล้ๆคุณ มาอยู่ข้างคุณ ไปจนถึงวันนั้นของชีวิตเลยทีเดียวนะคะ แต่เหมือนกับตอนนี้ยังมาไม่ได้ ยังทำไม่ได้นะคะ แปดดาบนะคะ ติดปัญหาอะไรที่มันล้อมตัวเขาอยู่นะคะ ที่มันยัง take action หรือว่าไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ได้นะคะ แล้วก็เลยรู้สึกเบื่อ รู้สึกหน่าย รู้สึกเซ็งนะคะ แต่มีความรู้สึกของการวางแผนไว้แล้วว่าที่จะทำอะไรนะคะ การวางแผนแล้วที่จะทำอะไรนะคะ การเฝ้ารอคอยโอกาสที่จะมาถึงความสุขสมหวัง ความอุดมสมบูรณ์ ความมั่งคั่งนะคะ ในเรื่องของชีวิตคู่ หรือว่าการเดินหน้าพัฒนาความสัมพันธ์ ไปในทางที่ดีแบบสุขสมบูรณ์นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตที่เขาต้องการนะคะ มันก็เลยไปตัดกับความ ความรู้สึกกับการกระทำที่มันขัดแย้งกันนะคะ การกระทำอยากทำแบบนี้ แต่ว่าความเป็นจริงมันยังทำไม่ได้ มันก็เลยต้องเฝ้ารอคอยโอกาสอยู่อะค่ะ นะ ความปรารถนา อืม Strength นะคะ หัวใจเขามีแต่คุณนะคะ เห็นไหม เขานะคะ เป็นคนที่เป็นคนระดับผู้บริหารได้ ระดับผู้นำ ระดับหัวหน้านะคะ ซี อี โอ อะไรก็ได้ เพราะมีความมั่น มั่นคงมั่งคั่งอยู่ในตัวเอง มีเป็นคนที่มีความเป็นผู้นำถูกไหมคะ สิงโตใหญ่นะคะ ในฝูงป่า ผู้นำในองค์กรนะคะ ที่ยิ่งใหญ่ที่ดุดัน นะคะ ที่มีความชัดเจนนะคะ มั่นคง ในการตัดสินใจ ในการบริหารการจัดการ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่ เพราะฉะนั้น เขาหัวใจเขาอยู่ที่คุณมากๆเลยนะคะ สเตรนคือยอมคุณอยู่ใต้อำนาจใต้ under ของคุณหัวใจเขาอ่อนโยนให้คุณมากๆเลยทีเดียวนะคะ คุณจะอยู่ตรงไหน คุณจะทำอะไร รู้ไหมว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะ เพราะฉะนั้น ใจฉันคิดถึงคุณและใจฉันคิดถึงเธอมากๆเลยนะคะ มัน มันอบอุ่นอ่อนโยน แล้วเวลาที่เขาอยู่ใกล้ๆคุณเขารู้สึกว่า เขาอยากให้คุณได้สัมผัสนะคะ ตัวของเขานะคะ ได้อยู่ใกล้ใกล้ๆเขาแล้วได้อบอุ่นนะคะ เป็นฮีโร่ปกป้องคุณได้นะคะ ถึงแม้จะแบบ มีความดุดัน มีความกล้าหาญ มีความเป็นผู้นำแค่แค่ไหนนะคะ เขาจะยิ่งพองโตขึ้นเวลาที่อยู่ใกล้ๆคุณแล้วปกป้องคุณได้ แต่เขาก็จะมีความกระหนุงกระหนิงนะคะ เพื่อที่จะให้คุณได้สัมผัสเขาได้อย่างไม่ต้องแบบ จะทำอะไรกับเขาก็ได้นะคะ ชี้นกเป็นนกชี้ไม้เป็นไม้ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้น เขารักคุณมากๆนะคะ ความปรารถนาในใจของเขาก็คือการที่ได้อยู่เคียงข้างเคียงคู่กับคุณนะคะ ไปจนถึงวันนั้นของชีวิตเลยนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันแบบมั่นคงมั่งคั่งนะคะ เขาอยากที่จะมา support ดูแลคุณด้วยนะคะ ขออีกหนึ่งใบค่ะ อัศวินถ้วยนะคะตัวตนของเขาน่ารักมาก friendly ดูดีมีเสน่ห์นะคะ เป็นคนที่อัธยาศัยดีนะคะ เข้ากับคนอื่นได้ดีมากๆเลยทีเดียว เขาอยากที่จะนำนะคะ ความ ความโรแมนติกอะค่ะ ความมีเสน่ห์ของเขา ความ โรแมนติกของเขา ความสวีทหวานนะคะ มามอบให้กับคุณมากๆเลยนะคะ ความปรารถนาในใจของเขาอยากแสดงความรักกับคุณนะคะ อยากจะโชว์ ความเป็น สุภาพบุรุษนะคะ พาคุณไปดินเนอร์ ทานข้าวนะคะ อยู่ในที่ที่โรแมนติกทั้งสองคน มีกันและกันสองคนได้ ได้มองตากันหวานๆซึ้งๆนะคะ ได้พูดอะไรกัน พูดคุยกันกระหน่งกระหนิงได้ ใกล้ๆกันเคียงข้างกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความปรารถนาในใจของเขาตอนนี้มีแต่เพียงแต่คุณผู้เดียวนะคะ ที่เขาต้องการนะคะ รักและสยบอยู่ที่คุณคนเดียวนะคะ และอยากที่จะมามอบความรักความโรแมนติก อยากที่จะเริ่มต้นความรักความโรแมนติกแบบคู่รักนะคะ ไปจนถึงวันนั้นของชีวิต วันที่เขาได้ มีลูกมีหลานนะคะ มีเหลนนะคะ มั่นคงมั่งคั่งนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียว อยากที่จะเข้ามา support ดูแลคุณนะคะ มากๆจริงๆนะคะ ความปรารถนาในใจของเขานะคะ นี่แหละนะคะ Oracle Card คุณได้อะไร Passion นะคะ Passion Burning with Life Passion นะคะ เอ่อ สร้างพลังใจพลังงานในชีวิตของเราอะค่ะ ด้วยอะไรที่มัน เป็นดั่ง ไฟที่มันลุกโชนเร่าร้อนอยู่เสมอเวลาที่เราจะทำอะไร เรามี passion ของความรุ่มร้อนความทำด้วยแบบ active มากๆนะคะ มันจะส่งผลให้ให้เรามีพลังนะคะ สร้างสรรค์หรือว่าคิดหรือว่าจะทำอะไรใหม่ๆได้มากๆ และมันจะประสบความสำเร็จในทุกๆเรื่องเลย เมื่อไหร่ที่เราทำ ให้รู้สึกแบบไม่มีพลัง ไม่มี passion มันก็จะหงอยๆ มันจะก่อยๆ ถูกไหมคะ มันจะไม่ไม่สามารถประสบความสำเร็จได้อย่างแน่นอน เมื่อไหร่ที่เรามีพลังมี passion ทำทุกสิ่งทุกอย่าง มันจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอน แล้วมันจะมีความสุขด้วย ทำด้วยไฟ ทำด้วยแรงนะคะ ปรารถนาที่เร่าร้อน <laughs> นะคะ นี่คือ ความปรารถนาในใจของเขากับคุณนะคะ คนกองที่หนึ่ง Energy พลังงานสวยมาก แล้วก็ perfect มากๆจริงๆนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ แล้วก็สมหวังในเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ ทุกๆเรื่องเลยจะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากๆจากใจ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะคะ ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความปรารถนาในใจของเขากับคุณนะคะ เรามาดูซิ คืออะไร ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอตสื่อถึงคนกองที่สองค่ะ ความปรารถนาในใจของเขานะคะ เด็กถือดาบนะคะทุกคน เด็กถือดาบสำรับนี้คือการ เฝ้ารอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ การติดต่อสื่อสาร พูดคุยการเคลียร์นะคะ ปัญหาระหว่างคุณกับเขานะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ รอเจอรอพูดคุยนะคะ เด็กถือถ้วย เด็กถือถ้วยน่ารักมากเลยนะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ ทันสมัยนะคะ แต่งตัวดูดีทันสมัยอยู่เสมอเลย เป็นคนที่พูดจาเก่ง พูดจาฉะฉานนะคะ แล้วก็ อาจจะอายุไล่เลี่ยกับคุณ ถ้าอายุมากกว่าก็ยังมีความเป็นเด็ก แล้วก็ทันสมัยดูเด็กดูสมวัยอยู่นะคะ เขาเขารอคอยโอกาสอยู่ค่ะ เหมือนกับว่าเขาต้องการที่จะพูดคุยติดต่อสื่อสารกับคุณเห็นไหมคะ การรอคอยการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ การเคลียร์ปัญหาแล้วก็เฝ้ารอคอยโอกาสอยู่นะคะ เหมือนกับถือถ้วยอยู่ในมือนะคะ แล้วก็รอยิ้มต้อนรับรอนะคะ <laughs> เฝ้ารอคอยโอกาสที่จะมาถึงที่จะทำอะไรที่จะพูดคุยแล้วก็เคลียร์ปัญหาเรื่องราวระหว่างคุณกับเขานะคะ การมองโอกาสที่จะเป็นไปได้นะคะ ที่จะได้พูดคุยออกมาสองใบเลยนะคะ คุณได้ The uh, The Chariot กับสี่เหรียญนะคะ สี่เหรียญ The Chariot คนที่เป็นต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษานะคะ คนทางไกล สี่เหรียญเขาอยากที่จะเดินทางมามอบความ ความรู้สึกดีๆ ความรักกับคุณ อยากที่จะเดินหน้าจีบนะคะ เพราะว่าสี่เหรียญเห็นไหมคะ เขากอดความรู้สึกกักไว้อยู่ เป็นคนที่หวงแหนสมบัติหวงแหน สิ่งที่มีค่าล้ำค่ามากๆ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาชอบคุณ เขาจีบคุณนะคะ เขายังต้องการที่จะจีบแล้วก็ไปต่อในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ รู้สึกอยากกอดคุณไว้ หวงแหนคุณไว้นะคะ กักความรู้สึกของของตัวเองไว้ ต้องการที่จะได้เดินทางมาจีบแล้วก็มาบอกคุณนะคะ การเดินทาง การติดต่อสื่อสาร การพูดคุย การรอโอกาสที่จะได้เดินทางนะคะ มามอบความรู้สึก ของความรู้สึกดีๆ ของการเดินหน้าต่อเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็การจีบ การไปต่อนะคะ สี่เหรียญ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ขี้หึงเบาๆ <laughs> นะคะ ขี้หึงเบาๆ ออกมาแล้วสองใบนะคะทุกคน สองใบเป็นสองดาบกับสามดาบนะคะ สองดาบกับสามดาบ เรื่องราวระหว่างคุณกับเขามันมีปัญหากันนะคะ มีปัญหามีความไม่เข้าใจกันเกิดขึ้นนะคะ มันมีการนิ่งต่างคนต่างนิ่งหรือว่าต่างคนต่างเงียบนะคะ ทำให้เขารู้สึกเหมือนกับลังเลหรือว่าไม่เข้าใจอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ทำให้เขารู้สึกว่าตอนนี้ใช้ความคิดเขาคิดเหมือนกันว่า ว่าคุณจะให้โอกาสเขาไหมนะคะ คุณจะโอเคกับเขาหรือเปล่านะคะ ความคิดวิตกกังวลนะคะ ถ้า ถ้าคุณไม่ให้โอกาสเขานะคะ เขาก็เข้าใจนะคะ ถ้าเขาติดต่อสื่อสารพูดคุย เขารอคอยโอกาสที่ดีๆ ได้เดินทางมาหาคุณ ได้มาจีบคุณต่อ ได้มุ่งหน้าไปต่อ แล้วก็เพราะว่าเขายังรู้สึกชอบ แล้วก็รู้สึกมีคุณอยู่ในหัวใจอยู่ แต่การคิดครั้งนี้ถ้าเขาก็ลังเลสองจิตสองใจนะคะ ว่าถ้าเกิดทำไปแล้วคุณไม่โอเค เขาก็ต้องเจ็บและเสียใจอย่างแน่นอนนะคะ หรือถ้าคุณกับเขาไม่ได้มีปัญหาอุปสรรคอะไรกัน คนคนนี้อาจจะมีเรื่องอดีตนะคะ เจ็บปวดในเรื่องของรักสามเศร้ามาก่อนนะคะ ที่เจ็บหนักๆมากๆ ทำให้เขารู้สึกว่าเวลาที่เขาจะคิดจะทำอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ รู้สึกว่าต้องคิดหนักคิดเยอะนะคะ เพราะว่า เขาไม่อยากเจ็บนะคะ ไม่อยากเจ็บปวด ไม่อยากเสียใจอีก เพราะฉะนั้นเขาต้องการจีบแล้วก็ไปต่อกับคุณนะคะ แต่ด้วยความที่เขากัก เหมือนเขากักความสัมพันธ์ไว้ เขากักความรู้สึกเขาไว้อะ เพราะว่าเขาลังเล เขาไม่อยากเจ็บ ไม่อยากเสียใจ ไม่อยากเจ็บปวดนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เขาต้องการ เพราะฉะนั้นความปรารถนาในใจของเขานะคะ ที่มีต่อคุณคือการที่เขาเฝ้ารอคอยโอกาสการติดต่อสื่อสารพูดคุยนะคะ การเคลียร์ กัน แล้วก็เฝ้ารอโอกาสที่จะจีบ เขาอยากจีบคุณ เขาอยากไปต่อหรือชาลีออตนะคะ การเดินทางมาจีบ การที่ อยากที่จะมุ่งมั่นมุทะลุในการมาจีบมาก เพราะว่าเขาชื่นชอบคุณนะคะ เพราะว่าเขายังมีคุณอยู่ในหัวใจนะคะ ยังบอกความรู้สึกเขาไม่หมดนะคะ ยังคงกักไว้อยู่เหมือนกับว่าเขาไม่อยากเจ็บปวดในเรื่องของรักสามเศร้า หรือว่าไม่อยากเจ็บเสียใจ ก็เลยมีความรู้สึกว่าคิดแล้วก็ คิดเยอะเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวขออีกหนึ่งใบ ขออีกหนึ่งใบนะคะ สามดาบสำหรับนี้เป็นหัวใจที่นะคะ เหมือนสี่มิติ <laughs> นะคะ หัวใจอุดมสมบูรณ์มากๆเลยนะคะ หัวใจที่ที่พองโตกลายเป็นโดนโดนดาบปักที่เจ็บปวด อืม ความไม่ได้ดั่งใจนะคะ สี่ถ้วย เขาก็เข้าใจนะคะ ถ้าเกิดว่ามันไปต่อในเรื่องความสัมพันธ์ไม่ได้ เขาก็ต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณแหละ แต่มันก็ไม่ไม่ได้ดั่งใจไม่พอใจว่ามันมันไปต่อไม่ได้จะให้ทำยังไงนะคะ เพราะฉะนั้น มันก็คงนอยๆสำหรับเขานะคะ นี่คือความปรารถนาในใจเขาที่มีต่อคุณนะ คนกองที่สองนะคะ เรามาดู Oracle นะคะ Serenity ความ สงบสุขภายในจิตใจนะคะ ไม่ว่าเรื่องราว ความรู้สึกหรือว่าความสัมพันธ์นั้นมันจะเป็นยังไงก็แล้วแต่นะคะ ขอให้เรามีจิตใจที่สงบสุขมีความสุขกับตัวเองนะคะ เดินหน้าต่อไป แล้วก็สู้ต่อไปนะคะ แล้วก็ปล่อยให้วันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ปล่อยให้วันเวลาเผยทุกสิ่งทุกอย่างออกมา อะไรอะไรที่ใช่มันก็จะใช่ อะไรที่ไม่ใช่มันก็จะโดนเบี่ยงออกไปนะคะ จาก วงจรชีวิตของเราอย่างแน่นอนนะคะ คนกองที่สองก็ประมาณนี้นะคะ พลังงานของคนกองที่สอง ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ในคลิปวิดีโอนี้นะ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สมหวังเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอ ขอบคุณมากจากใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สามนะคะ กับ topic ของเรานะคะ ความปรารถนา ในใจของเขากับคุณนะคะ คืออะไรนะคะ ความปรารถนาในใจของเขากับคุณคืออะไรคะ ขอพลังงานแห่งไพ่ทารอต สื่อถึงคนกองที่ สามด้วยค่ะ Two of Cups อืม ความปรารถนาในใจของเขาที่มีต่อคุณ Two of Cups ได้ เขาอยากจะได้อยู่เคียงข้าง เคียงคู่กับคุณ เพราะว่าเขารู้สึกว่าคุณกับเขาเข้ากันได้ดีนะคะ รู้สึกว่าใช่ซึ่งกันและกัน รู้สึกว่าตกหลุมรักคุณตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอนะคะ รู้สึกว่าอบอุ่นมากๆ มีความคุ้นเคยนะคะ มีความแต่มีความเหมือนกัน เหมือนกันมากๆ มีความรู้สึกเหมือนกัน แต่มีความแตกต่างนะคะ ไม่ว่าจะแตกต่างในเรื่องของอะไรก็ตาม ทางไกลเชื้อชาติ วัฒนธรรม อายุต่างนะคะ ได้หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้น เขารู้สึกว่า เขาและคุณเข้ากันได้ดีมากๆ รู้สึกไปต่อด้วยกันได้ เคมีเข้ากันนะคะ รู้สึกว่า มันคุ้นเคยนะคะ แบบบอกไม่ถูกเลยทีเดียว Two of Cups นะคะ เขาอยากเคียงข้างเคียงคู่กับคุณนะคะ อยากได้แต่งงานกับคุณนะคะ เฉลิมฉลองนะคะ Two of Cups นะคะ เป็นเจ้าบ่าวเจ้าสาวเลยทีเดียวนะคะ สำหรับนี้เห็นไหมคะ ได้ใส่มงกุฎดอกไม้ทั้งคู่เลยนะคะ แล้วก็ได้ ชนแก้วจิบไวน์กันข้างทะเลสาบนะคะ หรือสถานที่ที่โรแมนติกแล้วก็ธรรมชาติมากๆเลยทีเดียวนะคะ เขาต้องการเป็นแบบนั้นกับคุณนะ ความปรารถนา The Empress นะคะ คุณคือ The Empress ในใจของเขา คุณคือความปรารถนาในใจของเขา เพราะว่าเขาอยากให้คุณมาเคียงคู่กับเขานะคะ อยากให้คุณมาเป็นคู่ชีวิตของเขาอะค่ะ The Empress คุณคือคนที่ perfect มากๆในสายตาเขา คนที่พร้อมทุกอย่างนะคะ คนที่เป็นดั่งดวงใจ เป็นดั่งความรัก เป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่เขาต้องการนะคะ และเขาก็อยากเป็นทุกๆสิ่งทุกๆอย่างที่คุณต้องการเหมือนกันนะคะ อยากที่จะเข้ามาดูแลคุณ อยากที่จะเข้ามา support คุณ เพราะว่าตัวตนของคุณนะคะ คุณน่ารัก คุณเข้มแข็ง คุณเด็ดเดี่ยวมากนะคะ คุณผ่านเรื่องราวอะไรมาอย่างเยอะแยะนะคะ คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ แล้วก็อายุอาจจะต่างกันอย่างที่บอกนะคะ มีความต่างแต่มีความเหมือนนะคะ ไม่ว่าจะเรื่องอายุก็ตามนะ คุณกับเขาอาจจะต่างกันมากก็ได้ ต่างกันสิบกว่าปีก็ได้ค่ะ แต่มีความเหมือนกันเหมือน ในเรื่องของความรู้สึกจิตวิญญาณที่เหมือนกัน ไลฟ์สไตล์ ความคิดนะคะ ทัศนคติอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะคะ เพราะฉะนั้น คุณเป็น The Empress ในใจของเขานะคะ เขาปรารถนาอยากที่จะได้คุณมาเป็นคู่ชีวิตนะคะ เคียงข้างคุณได้แต่งงานกับคุณนะ คุณกองที่สามนะคะ พลังงานไพ่สวยนะ ขออีกนะคะ อะไรอีกเอ่ย The World นะคะ คนคนนั้นเป็นคนต่างชาติ ต่างถิ่น ต่างแดน ต่างชาติ ต่างภาษาก็ได้อย่างที่บอกค่ะ เขารอคอยการเปลี่ยนแปลงนะคะ รอคอยการเปลี่ยนแปลง การเริ่มต้นนะคะ ทำอะไรใหม่ๆ เห็นไหมคะ The World สำหรับนี้อาจจะเป็นอะไรที่ มันมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความอุดมสมบูรณ์ ความรู้สึกนะคะ ที่มันรอการพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์ การเริ่มต้นแบบคู่รักที่พัฒนาความสัมพันธ์ไปในทางที่ดีมากๆเลยนะคะ เหมือนกับว่าความบางทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มันกำลังเปลี่ยนไปนะ เปลี่ยนแปลงไป มีแต่ความอุดมสมบูรณ์ความสุขสมหวังนะคะ อยู่ในนี้ที่เขาที่จะเริ่มต้นนะคะ การเดินทาง การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ กับความรู้สึกนะคะ ระหว่างคุณกับเขา การรอคอยการเริ่มต้นนั่นเองนะคะ มาดูอีกซิได้อะไร Temperance นะคะ การปรับในเรื่องของความรู้สึกแล้วก็ความเข้าใจนะคะ เหมือนกับว่าคุณสองคนต้องปรับด้วย เขาอยากให้คุณไปอยู่ประเทศเขานะคะ ถ้าเป็นต่างชาติไปอยู่ที่ที่ของเขา เดินทางไปอยู่กับเขา หรือเขาต้องเดินทางมาหาคุณ และมันจะต้องมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของความรู้สึกหรือหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ Temperance เป็นการปรับจูนนะคะ เข้าหากัน เรียนรู้อะไรเพิ่มเติมซึ่งกันและกันนะคะ แน่นอนก่อนหน้านี้อาจจะทิ้งระยะห่างกันออกไปนะคะ ทิ้งระยะห่างกันออกไป การกลับเข้ามาในครั้งนี้เป็นการปรับ นะคะ หลายสิ่งหลายอย่างด้วยกันเลยทีเดียวนะคะ การเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ถ้าเริ่มต้นความสัมพันธ์แบบคู่รักนะคะ แล้วก็อะไรใหม่ๆ มันจะต้องมีการปรับจูนอะไรหลายสิ่งหลายอย่างนะคะ มากๆอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ อะไรก็ตามนะคะ รอบตัว วัฒนธรรมทางไกล หรือว่าทัศนคตินะคะ บางสิ่งบางอย่าง มาแล้วนะคะ เจ็ดถ้วย เจ็ดถ้วยเด้งออกมาเองนะคะ เขาคิดถึงเรื่องอนาคต วาดฝันแล้วก็จินตนาการนะคะ ระหว่างคุณกับเขานะคะ เขากำลังตัดสินใจนะคะ คิดที่จะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อยู่ เหมือนกับว่ามีแผนการมีเวทมนต์อะไรไว้แล้วล่ะนะคะ ว่าจะทำอะไรนะคะ รอคอยการที่จะได้ ได้แสดงมันออกมานะคะ เจ็ดถ้วยสำหรับนี้ การคิดถึง การวาดฝัน การจินตนาการนะคะ การวางแผน แปดเหรียญนะคะ แปดเหรียญเฝ้ารออยู่ทุกวันนะคะ เฝ้ารออยู่ทุกวันนะคะ ความปรารถนาในใจของเขา เขาเฝ้ารออย่างจริงจังและทุกวันมากๆนะคะ เหมือนกับว่าคอยขัดเหรียญเห็นไหมคะ คอยขัด คอย ปรับอะไรหลายสิ่งหลายอย่างสร้างนะคะ สร้างนู่นสร้างนี่ทำงานเก็บเงินหรือว่าทำอะไรเหมือนเดิม ซ้ำๆเหมือนเดิม คอยทนุถนอม เพราะ เพราะว่าอยากให้มันมีความมั่นคงในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ คนคนนี้อาจจะเป็นคนที่ทำงานหนัก นะคะ จริงจังมากๆ เป็นคนทำงานเยอะเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ทำงานก็ไหนที่ไหนก็ได้บนโลกใบนี้นะคะ มีความอดทนขยันหมั่นเพียรนะคะ ชัดเจนในตัวเอง นิ่งๆตรงๆ มีความ มั่นคงนะคะ ภายในจิตใจ เขาเป็นคนที่มั่นคงภายในจิตใจสูง ทำอะไรค่อยเป็นค่อยไป มีความละเมียดนะคะ ละเอียดนะคะ ในการเรื่องของความสัมพันธ์ หรือว่าทุกๆเรื่องเลย ไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงาน หรือว่าอะไรของเขาก็แล้วแต่ เพราะฉะนั้น เขาเฝ้ารอคอยนะคะ การทำอะไรให้มันสวยสวยงามนะคะ เปลี่ยนแปลงก็เปลี่ยนแปลงไปในที่ที่ดีที่สุด แล้วก็สวยงามที่สุด ความสัมพันธ์ก็ต้องไปเดินไปแบบค่อยเป็นค่อยไปช้าๆ แต่มีความมั่นคงที่สุดอะไรแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนี่คือแรงปรารถนาในใจของเขากับคุณนะคะ ความปรารถนาในใจของเขาคือการได้อยู่เคียงข้างคุณ เพราะฉะนั้นเขาอยากให้รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่ปรับเข้าหากันได้ มีการวางแผน มีการคุยนะคะ แล้วก็มีการคิดถึงเรื่องอนาคต ทำอะไรค่อยเป็นค่อยไป แล้วก็มีความจริงจัง แล้วก็มีความมั่นคงนะคะ Strength นะคะ ความเข้มแข็ง ความแข็งแกร่งนะคะ ในเรื่องของอะไรก็แล้วแต่ เรื่องของความสัมพันธ์ ก็ต้องเข้มแข็งแข็งแกร่ง เพื่อที่จะฝ่าฟันอุปสรรคนะคะ หรือสิ่งต่างๆไปได้ ไปถึงจุดจุดนั้นของของ เอ่อการแต่งงาน การใช้ชีวิตอยู่ด้วยกัน เพราะฉะนั้นชีวิตคู่ก็เหมือนกันนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงาน การเงินอะไรก็แล้วแต่ มันทุกสิ่งทุกอย่างมันต้องเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะ เพื่อที่จะไปสู่วันนั้น วันที่ประสบความสำเร็จ success ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างของเรานะคะ และนี่คือตัวตน energy ของคุณก็เข้มแข็งเด็ดเดี่ยวอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเลย ทุกสิ่งทุกอย่างผ่านพ้นไปได้ แล้วก็วันแล้วก็เวลาที่ใช่เท่านั้นที่จะเปิดเผยนะคะ ทุกอย่างที่จะลงตัวนะคะ อะไรที่ไม่ลงตัว อะไรที่ไม่ใช่ ยังไงก็ต้องโดนเหวี่ยงออกไปจากชีวิตเราอย่างแน่นอนนะคะ ทุกคนก็ประมาณนี้นะคะ Energy ของคนกองที่สามนะคะ อยากให้ทุกคนมีความสุขมากๆเลย แล้วก็สมหวังเรื่องของความรักเร็วๆนะคะ จะอยู่ตรงนี้เป็นกำลังใจ support ให้เสมอนะ ขอบคุณมากๆจากใจนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่นะ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ